ตอนที่ 25
แมงมุมปีศาจหน้าคน ฝันร้ายของสัตว์วิญญาณตัวเล็กๆ กัดกินทุกสิ่งที่ยังมีชีวิต เป็นที่เกลียดชังของเหล่าสัตว์วิญญาณ ปีศาจนักล่าสังหารที่น่ากลัว บ้าจริงต้องมาเจอแมงมุมปีศาจในเวลาเร่งรีบแบบนี้ อาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าแมงมุมปีศาจไม่ใช่เพียงแค่มีกระดองแข็งแต่ยังว่องไวแถมขาที่เคลือบด้วยพิษยังทิ่มทะลุทะลวงได้อย่างดี ที่น่ากลัวก็คือมันยังสามารถพ่นใยแมงมุมออกมาได้อีกด้วยพิษด้านบนยังฆ่าสัตว์วิญญาณได้ในเสี้ยววินาทีดูแลเจ้าแมงมุมนี่บำเพ็ญตบะอย่างน้อยพันปี
แมงมุมปีศาจหน้าคนเป็นเป้าหมายวงแหวนวงที่สามของเจ้าแต่ก็ยากยิ่งที่จะได้มาเจ้าอย่าได้ฝืนเด็ดขาด
แปลกจังทันทีที่แมงมุมปีศาจเห็นเหยื่อมันจะต้องพ่นใยใส่เหยื่อก่อน หนึ่งวันจะทำได้3 ครั้ง แต่เจ้านี่กลับใช้เพียงขาของมันโจมตีรู้ว่ามันใช้พลังไปหมดแล้ว พลังวิญญาณข้าพอเอาชนะแมงมุมปีศาจหน้าคนไว้ได้แน่ แต่ถ้าได้รับบาดเจ็บมาแล้วก็ เพียงได้ดูดวงแหวนวิญญาณของมัน สภาพร่างกายก็จะฟื้นฟูกลับมาทันทีเสี่ยวอู่ยังรอข้าอยู่ ย่าเงินครามพัฒนาการ จังหวะนี้แหละ หญ้าเงินครามก็ควบคุมได้อีกไม่นานต้องรีบหาวิธีกำจัดมันซะ อีกอย่างอาการชาที่เกิดจากหญ้าเงินครามทำอะไรมันไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสัตว์มีพิษเช่นกัน นี่มันพิษร้ายแรงหญ้าเงินครามกำลังถูกกัดกร่อน จะยื้อแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแน่ ไม่ได้การ เร็วมาก นี่แหละคือจุดอ่อนของมัน ลาก่อนนะฮะนี่มัน
ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรแล้ว
เสียงนี้ คือ ข้า กลับมาแล้ว
ถังซานบังอาจ
เดี๋ยวท่านประมุขกลับกล้าไร้มารยาทเช่นนั้น
โทษ ถังซาน
น้องรอง เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ข้าเคยบอกว่า ขอเพียงเขามีชีวิตกลับมาก็จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งประมุขต่อจากข้าแต่เพียงผู้เดียว อีกอย่างตอนนี้ถังซานก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ ว่าจะช่วยเขากลับมามันไม่ง่ายเลยยังต้องมาเหน็ดเหนื่อยกับพิธีหยุมหยิมของเจ้าอีกงั้นเหรอ
คือ พี่ใหญ่พูดถูกแล้ว
ท่านประมุขข้า
ผ่านอันตรายกลางหุบเขาลึกอันน่ากลัวยังดีที่ทวยเทพคุ้มครอง อีกทั้งภายในกายมีวิชาเสียงเทียนช่วยเหลือถึงรอดชีวิตมาได้ เหล่าทวยเทพคุ้มครองสำนักถังจริงๆ เป็นอะไร ยังเจ็บตรงไหนอยู่เหรอ
เหมือนว่าศิษย์มีเรื่องสำคัญบางอย่างที่จะต้องไปทำ แต่ว่า จู่ๆศิษย์กลับนึกไม่ออก
ถ้างั้นก็ไม่ต้องคิดมาก อยู่พักรักษาตัวที่นี่เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง ถ้าไม่ทันได้เห็นความสามารถแท้จริงของเจ้ากลับทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมาน ช่างเป็นบาปยิ่งนัก
ถังซานไม่กล้า ถังซานยินดีอยู่เพื่อสำนักตายเพื่อสำนัก ชีวิตนี้มอบให้สำนัก
เอ๊จงจำคำพูดเจ้าไว้ เจ้าพักผ่อนเถอะนะ ข้ามีภารกิจของสำนักมากมาย ข้ากับท่านอาวุโสที่สองขอตัวก่อน
ขอรับ พวกเขา เป็นใคร
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน คารวะศิษย์พี่
มิกล้าเจ้าเป็นศิษย์ฝ่ายในข้า
มองข้าเป็นคนนอกซะแล้วตั้งแต่ช่วยศิษย์พี่ซานกลับมาได้อาจารย์ใหญ่ได้ยกเลิกฝ่ายในฝ่ายนอกแล้วล่ะ ต่อไปนับตามอาวุโสเรียงกันใครมาก่อนหลัง
งั้นเหรอแต่ จะไม่เป็นการทำลายกฎเหรอ
ศิษย์พี่ซานล้อเล่นแล้ว
ต่อไปเจ้าอย่าเรียกข้าว่าศิษย์พี่ซานอีกเลยฟังดูแปลกๆเรียกข้าว่าพี่ซานก็พอแล้ว
ศิษย์พี่ซานเป็นอะไรไปครับ
หัวข้า
ฮะ
ข้านึกออกแล้ว
นึกอะไรออกเหรอ
เสี่ยวอู อาจารย์ใหญ่แล้วก็ ไม่ใช่ที่สำนักถัง
เดี๋ยวโอ๊ย
ข้าต้องกลับไป
เดี๋ยว
ถังซาน เจ้าจะทำอะไร
ท่านประมุข
ถังซาน ไม่ว่าในอดีตสำนักถังจะเคยทำผิดอะไรต่อเจ้าก็ตามพวกข้าตัดสินใจแล้วว่าจะชดเชยให้เจ้า เจ้าจะปล่อยวางความขุ่นเคืองเหล่านี้ไม่ได้เชียวเหรอ
ใช่แล้ว เพราะปล่อยวางไม่ได้ ข้าถึงกลับมาพบพวกท่าน พบสำนักถังและกลับมายืนตรงนี้อีกครั้ง
เจ้าหมายถึงอะไร
ที่ผ่านมาข้าให้ความสำคัญกับอดีตเกินไป ข้าอยู่ที่นี่มาถึง20 ปี ทุกพื้นที่ของที่นี่ มันตราตรึงอยู่ในสมองของข้า คงยากนะ ที่จะลืมได้ แต่ว่า ตอนนี้ข้าจำเป็นต้องปล่อยวาง ข้าไม่เหมาะกับโลกใบนี้อีกแล้ว ที่ดินแดนอีกฟากหนึ่ง ยังมีคนรอให้ข้าไปช่วย เสี่ยวอู ข้ามาแล้ว มันมีพิษต่อระบบประสาททำให้หมดสติได้สินะ เคลื่อนไหวกำลังภายในเสียนเทียน นั่นไงจุดอ่อนของแมงมุมปีศาจหน้าคนคือตาใต้ท้องแต่ว่าดูจากความตื่นตัวของเจ้าแมงมุมอาวุธลับไม่น่าจะจัดการมันได้ต้องเร่งมือแล้ว วันนั้นถึงข้ามีวงแหวนไม่เท่าสองพี่น้องร่างเหล็กแต่กลับใช้อาวุธลับได้บางที ถึงวิญญาณยุทธที่สองจะไม่มีทักษะแฝงแต่น้ำหนักกลับเพิ่มตามวิญญาณยุทธที่พัฒนาไปมีโอกาสเพียงครั้งเดียว เวลานี้แหละ เจ้าคิดผิดไปแล้วล่ะ ถึงพลังข้าจะอ่อนแต่ถ้าใช้พลังวิญญาณทั้งหมดเติมเข้าไปพอเล็กๆนี่ก็มีน้ำหนักถึงครึ่งตันมากพอจะทำให้เจ้าบาดเจ็บตรงบริเวณส่วนล่าง และใช้อาวุธลับปลิดชีพของเจ้า การหลุดวงแหวนของปีศาจแมงมุมหน้าคนอันตรายยิ่งนัก ข้าจะต้องรีบไล่พิษของมันออกมาก่อน
ฮะ ไม่นะ แมงมุมของข้า เป็นฝีมือใคร ใครเป็นคนทำ
บังเอิญอะไรขนาดนี้ ฝีมือของข้าเอง
ฮะ เจ้าอีกแล้วเหรอ
เออ
เจ้าน่ะเหรอถังซาน เจ้ารู้หรือไม่ว่าแมงมุมปีศาจหน้าคนมีค่ายิ่งกว่าอสรพิษหงอนไก่หางหงตัวนั้นมากนัก เพื่อจะฆ่าแมงมุมปีศาจตัวนี้พวกเราต้องไล่ล่ามันถึง1 วันเต็มๆ หากใจแมงมุมนั่นจัดการได้ง่ายๆแล้วแล้วก็มันคงจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณของอีหลานไปนานแล้ว
ที่ท่านพูดข้าเข้าใจดีแต่ข้า ต้องปกป้องตัวเอง จู่ๆแมงมุมปีศาจหน้าคนตัวนี้ก็โผล่มาตรงหน้าข้า แล้วจะปล่อยมาทำร้ายข้างั้นเหรอ
จะบอกว่าเจ้าฆ่าแมงมุมปีศาจหน้าคนตัวนี้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
โชคดีที่ท่านทำให้มันใช้พลังปล่อยใยไปตั้ง3 ครั้งแล้ว
ท่านปู่ท่านต้องจัดการให้ข้านะ
ข้าเมิ่งซูอยู่ในวงการวิญญาจารย์มาก็หลายปี และ หาใช่คนที่ไร้ซึ่งเหตุผลเมื่อเผชิญหน้าแมงมุมปีศาจเป็นใครก็ต้องป้องกันตัวเองดังนั้นสิ่งที่เจ้าทำถือเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้แต่ว่าจะทำให้หลานสาวข้าพลาดโอกาสที่จะได้วงแหวนถึงสองครั้งสองคราวจะยอมให้เกิดขึ้นอีกไม่ได้ ถังซาน ข้ามีทางเลือกให้กับเจ้าสองทาง
คือธนูเทพจูเก๋อทำอะไรสองสามีภรรยานี้ไม่ได้ แต่ม่องอีหลานไม่อาจต้านทานได้แน่ หากตอนนี้ข้าจนมุม อย่าหาว่าข้าใจร้ายกับหลานสาวท่านก็แล้วกัน